สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสายพานด้วยยูโรคิงกับประแจจับจานขั้นแรกเราก็จะมาถอดแข้งด้านซ้ายกัน เราใช้ประแจจับจานไฟด้ามจะไปดันที่กระโหลกลูกคลัตช์ไว้ เพื่อถอดชามใบพัดด้านหน้า ใช้ประแจยูโรคิงเบอร์ 22 ด้ามยาวสุด แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา ค่อยๆดันนะครับ อุปกรณ์อะไหล่อยู่ในตะกร้าสีเหลือง ถอดชามใบพัดและชุดพูเล่หลังพร้อมสายพาน เราจะถอดชุดชามสไลด์หน้า เราจะเช็คอะไหล่ต่างๆ อยู่ในสภาพใช้งานได้หรือไม่ เพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับการซ่อมรถเอง กดติดตามใจเม้นแชร์ ตามมาในช่องมิสเตอร์อิ้วและตามมาเลย หลังจากเช็คอะไหล่ต้องเปลี่ยนไหม เริ่มมาอัดจาระบีใส่ชามสไลด์หน้า และชุดแคลงด้านในของชามสไลด์ เม็ดถ่วงมันสำคัญในเรื่องกำลังและมันยังทำความเสียหายให้แก่ชุดชามสไลด์ได้อีก และการใช้จาระบีนี่สำคัญมากเลยนะครับ ในการหล่อลื่นในระบบสายพาน จาระบีต้องทาพอดีพอดี หลังจากใส่ชามสไลด์แล้วเราจะตั้งจุด mark เพื่อนๆดูคลิปการทำงานของชามหน้าได้เรื่องการตั้งจุด mark หลังจากนั้นเราเริ่มมาอัดจาระบีใส่ชุดพูเล่หลัง แล้วเราก็มาดูเลยนะครับ เกี่ยวกับการใส่สายพาน มันจะมีเทคนิคเล็กๆอยู่ สังเกตดีๆนะครับ อันนี้พูเล่หลังของแท้นะครับ มันจะมีโนส่วนนูนออกมาของลูกปืนพินอยู่ การอัดจาระบีใส่พูเล่หลัง ขั้นตอนการใส่สายพาน อ่านตัวหนังสือของสายพานอย่างไร อันนั้นคือหัวลูกศรก่อนเลย แล้วจะบอกเป็นทิศทางของการไหลของสายพาน เราจะบีบชามสไลด์หลังเพื่อให้สายพานไหลลงไป เพื่อที่จะใส่สายพานเข้าไปในแข้งได้ และนำสายพานไปคล้องให้เลยบูทชามสไลด์หน้า เราจะขันล็อกพูเล่หลังให้เรียบร้อย นี้เทคนิคการใช้ประแจจับจานไฟแล้วก็ชุดยูโรคิงขันล็อกพูเล่หลัง ให้ประแจจานไฟด้ามอยู่ใต้ที่พักเท้า ใช้ยูโรคิงเบอร์ 19 ด้ามยาวขันตามเข็มนาฬิกา เรามาจัดการเกี่ยวกับสายพานนะครับ เราจะบีบตรงกลางเพื่อให้สายพานพูเล่หลังหดตัวยาวขึ้นมาอยู่ในพูเล่หน้า ให้สายพานพูเล่หน้ามันพ้นจากบูชชามใบพัด จากการติดตั้งสายพานจะสามารถเคลื่อนที่ได้ หลังจากนั้นเราจะเริ่มจะมาใส่ชามใบพัดแล้วตั้งจุด mark เรื่องจุด mark ต่างๆ จะอยู่ใน content เกี่ยวกับการทำงานของชามหน้า รูกลม 2 อันอยู่บนชามใบพัดเป็นจุด mark ให้ตรงกับจุดแดงของเพลากำลัง ดันชามเข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่น สังเกตดูว่าสายพานยังลื่นไหลได้อยู่ไหม ขันน็อตด้วยมือจนเห็นเกลียว แล้วล็อกด้วยประแจยูโรคิง เช็คให้ดีนะครับ เกี่ยวกับน็อตว่ามันขันแน่นพอสมควรไหม แน่นเกินเกลียวขาด หลวมเกินใบพัดบินได้นะครับ ลองสตาร์ทดูว่าสายพานเดินเรียบไหม เมื่อเครื่องยนต์เดินเรียบแล้วก็ประกอบเก็บได้เลย อุปกรณ์อะไหล่ต่างๆอยู่ในตะกร้าสีเหลืองครับ คลิปดีๆแบบนี้มีอยู่อีกเยอะ กดติดตามใจเม้นแชร์มาพบกับคอนเทนต์ใหม่ในช่อง มิสเตอร์อิ้วครับ.